เคยสงสัยกันไหมถังขยะอัตโนมัติมันรู้ได้ไงว่าเราจะทิ้งขยะ วันนี้เรามาทำให้ดูกัน ถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆจากเราฝากกดติดตามให้ด้วยนะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ Ultrasonic Servo Arduino แล้วก็ Breadboard ต่อไฟเลี้ยงให้กับ Breadboard โดยผมจะใช้การ์ดบอร์ดทำถังขยะจำลอง ติดตั้งเซ็นเซอร์บริเวณด้านหน้าถังขยะ ติดตั้งเซอร์โวบริเวณด้านข้าง ใช้ลวดต่อระหว่างแขนเซอร์โวและฝาถังขยะ ต่อสายเซอร์โวมอเตอร์ โดยให้สีแดงต่อไฟ สีน้ำตาลต่อกาว และสีเหลืองต่อกับ Arduino ขาเก้า จากนั้นต่อเซนเซอร์อัลตราโซนิก โดยให้ขา trigger ต่อขา สิบเอ็ด และขา Echo ต่อขา สิบสอง อัปโหลดโปรแกรม โค้ดเต็มอยู่ท้ายคลิปนะ มาทดสอบการทำงานกัน เห็นไหมแค่ยื่นมือเข้าใกล้ฝาถังก็เปิดแล้ว